คนละขั้นตอนเลย ซึ่งใช้ผิดหมายความว่าเพื่อนๆอาจจะไปเจอปัญหากับการแต่งหน้าต่อไปได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel m a n e s a นะคะ วันนี้ค่ะเมย์ก็มาหน้าสดนะคะ เพราะเราจะมาสอนทุกคนในการแต่งหน้ากันค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าปี 2022 ช่อง May nessa ก็จะสอนเพื่อนๆแต่งหน้าตั้งแต่ beginner ไปเลยแบบมือใหม่หัดแต่งต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ รวมถึงลุคการแต่งหน้าต่างๆ ช่องเมย์ก็จะทำการสอนเพื่อนๆตลอดทั้งปีแบบแน่นๆ แน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน จะได้ไม่พลาดคลิปด้วยนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนกด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งแรกที่เมย์จะแนะนำสำหรับมือใหม่ 101 ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของ ไพร์เมอร์นั่นเองค่ะ ไพร์เมอร์นะคะจำง่ายๆเอาแบบเข้าใจกันง่ายๆ ไพร์เมอร์มีหน้าที่ในการช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาผิวของเรานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าแบบจริงจังนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการเตรียมผิวนั่นเอง ซึ่งไพร์เมอร์หลักๆนะคะ ก็มี 2 แบบด้วยกันค่ะ คือไพร์เมอร์ที่เกิดมาเพื่อเป็นไพร์เมอร์โดยเฉพาะเลย กับอีกตัวหนึ่งก็คือไพร์เมอร์ที่มีความเป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วย หรือเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเป็นไพร์เมอร์ได้ด้วยประมาณนี้นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้มีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการใช้อยู่คนละขั้นตอนกันด้วยนะคะ และเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเกิดเราใช้ขั้นตอนผิดใช้ลำดับผิดเนี่ยหมายความว่าหน้าของเราก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร แถมอาจจะไปสร้างปัญหาก็ได้นะคะ ในการแต่งหน้าของเรา ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเราก็อธิบายให้กับมือใหม่อยากจะแต่งหน้าได้รู้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์จะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดู 2 ตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็น 2 ตัวที่ถ้าเกิดเพื่อนๆตามในช่องทางของเมเนซ่าเนี่ยก็จะเห็นกันบ่อยมากๆว่าเมย์ใช้บ่อยจริงๆสำหรับตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ Bobbi Brown Vitamin Face Base นั่นเองค่ะ เราเรียกกันแบบสั้นๆนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกระปุกแบบช่วงเทศกาลน้องก็เลยมีหน้าตาเป็นกระปุกสีขาวสะท้อนแสงจนทุกคนมองจะไม่เห็นนั่นเองนะคะ ปกติเนี่ยมันจะเป็น packaging แบบขวดใสฝาสีดำซึ่งคลาสสิกมากๆนะคะ ตัว Vitamin Face Base ของ Bobbi Brown ตัวนี้ค่ะ เขามีชื่อที่เขียนไว้เลยนะคะว่า All in One Primer and Moisturizer สังเกตอะไรไหมคะ เขาบอกว่าเป็น Primer and Moisturizer หมายความว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น Primer เฉยๆค่ะ แต่เขาทำหน้าที่เป็น Moisturizer หรือครีมบำรุงผิวด้วยนั่นเอง น้องเขาเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะไปแก้ไขปัญหาผิวในเรื่องของการเป็น Primer แล้ว เขายังเป็นครีมบำรุงด้วยในตัว เพิ่มให้ผิวของเราเนี่ยพร้อมสำหรับการแต่งหน้ามากขึ้นนั่นเองสำหรับตัว Vitamin Face Base อันนี้นะคะ เขาจะมี 2 ขนาดหลักที่เขาขายกันอยู่ นั่นก็คือขนาด 50 ml กับขนาด 100 ml ที่เมย์กำลังถืออยู่นะคะสำหรับ 50 ml อ่ะราคาจะอยู่ที่ 3,650 บาท ส่วนตัว 100 ml ขนาดใหญ่แบบนี้ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 3,990 บาท ราคานี้คือถ้าเกิดไม่มีโปรโมชั่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ และหลังจากเปิดใช้งานแล้วจะหมดอายุใน 24 เดือนหรือ 2 ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างยาวนานมากๆ คิดว่าน่าจะใช้จนหมดได้แน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ก่อนแต่งหน้าทุกวันเนาะสำหรับตัว Vitamin Face base อันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งเขาไม่ใช่ไพรเมอร์เฉยๆ แต่เขาเป็นครีมบำรุงผิวด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาใช้งานไปค่ะ เขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้ดีแบบมากๆ คือจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาผิว และส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเขาสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะแห้งผสมหรือแม้กระทั่งมันนะคะ เขาจะไปเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอยู่ในระดับที่มัน balance กำลังดีค่ะ คือไม่มากจนเกินไป แต่หลังใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวหน้าของเรามีความเงา มีความชุ่มชื้นดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเป็นมอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงนั่นเอง และส่วนที่เป็นไพรเมอร์นั่นก็คือ หลังจากใช้ไปแล้วมันจะทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายมากขึ้น เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายมากขึ้น และที่สำคัญรองพื้นก็จะติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นในระหว่างวันด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมพวกพาราเบนต่างๆ แต่ส่วนผสมหลักของเขานะคะ ก็จะมี shea butter มีวิตามิน B C E นะคะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ ดูแบบสวยสุขภาพดีพร้อมกับการแต่งหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนไพรเมอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไพรเมอร์ตัวนี้เลย innisfree No Sebum Blur Primer ซึ่ง packaging ปัจจุบันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ แต่เพื่อนๆจำไว้ได้เลยว่า innisfree Blur Primer ค่ะ ชื่อค่อนข้างบอกชัดเจนเลยนะว่าเป็น Blur Primer หมายความว่าเขาเป็น primer ที่ช่วยในการเบลอหรืออำพรางรูขุมขนนั่นเองค่ะทำให้หน้าของเราดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ตัดสินกันแบบง่ายๆค่ะว่าน้องเขาเป็น primer ที่เกิดมาเพื่อเป็น primer was born as a primer เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องเขาก็จะช่วยในการแก้ไขปัญหาผิวแบบหลักๆ เลยค่ะ และอย่างที่ชื่อเขาก็บอกว่าเป็นเบลอเนาะเป็นตัว blur primer หมายความว่าเขาช่วยในการอำพรางรูขุมขนต่างๆ แต่ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะ ย้ำก่อนนะคะว่ามันเป็นแค่การอำพรางเฉยๆ ไม่ใช่ว่าใช้ไปแล้วจะไม่เห็นรูขุมขนเลยสักนิดเดียว no น้องเขาจะเป็นเหมือนแบบการเล่นแสงและเงาอะใช้ไปแล้วเนี่ยการหันหน้าไปโดนแสงกระทบบางจุด มันจะให้ผิวที่ดูเหมือนกับไม่มีรูขุมขนอยู่เลยสักนิดเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาจ้องหน้ากันแบบตรงๆเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่แหละ เพราะว่าเราเป็นคนมีรูขุมขนกว้างเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจด้วย วิธีการใช้แล้วก็การทำงานของเขามันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเอาซิลิโคนไปเติมอะนิดนึงประมาณนั้น แต่ว่าซิลิโคนตัวนี้ไม่เกิดความอันตรายต่อผิว แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราอะแย่ไปกว่าเดิม และไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตาม แนะนำให้ล้างหน้าให้ถูกวิธี ซึ่งช่องของเมย์ก็มีสอนไว้แล้วเช่นเดียวกัน สามารถ search ว่าสอนล้างหน้าให้ถูกวิธี แล้วก็เว้นวรรคว่า May nessa ได้เลยนะคะ เพราะการล้างหน้าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่อยากมีสิวอุดตันเยอะมากๆเนี่ยล้างหน้าให้สะอาดให้ถูกวิธีมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ มาในเรื่องถัดไป ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆรู้ถึงความแตกต่างของ 2 ตัวที่เมย์ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูในวันนี้หรือยังคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นไพรเมอร์ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงด้วย แต่อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นไพรเมอร์ที่เกิดมาเพื่อเป็นไพรเมอร์โดยเฉพาะ 2 อย่างนี้จึงใช้ลำดับขั้นตอนต่างกันค่ะ คนละขั้นตอนเลย ซึ่งใช้ผิดหมายความว่าเพื่อนๆอาจจะไปเจอปัญหากับการแต่งหน้าต่อไปได้เลยนะ ฉะนั้นแล้วจำกันแบบง่ายๆ เอาแบบเข้าใจกันง่ายๆค่ะไพรเมอร์ตัวไหนที่มีมอยเจอไรเซอร์ด้วยหรือชื่อเขาบอกเลยอะแบบ Vitamin Face base ตัวนี้คือเขาบอกไปเลยว่าฉันเป็นไพรเมอร์และฉันก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะ ฉันเป็นครีมบำรุงผิวด้วยเธอไพรเมอร์ลักษณะแบบนี้นะคะ คือเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นไพรเมอร์โดยเฉพาะอย่างเดียว ฉะนั้นแล้วต้องใช้ก่อนกันแดดค่ะ ก่อนนะคะ before sunscreen นะคะทุกคนเพราะว่าน้องเป็น moisturizer ด้วย และแนะนำให้ลงก่อนกันแดด หรือลงเป็นตัวสุดท้ายของการบำรุงผิวก่อนแต่งหน้านั่นเองค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งน้องเขาบอกเลยว่าฉัน was born as a primer นะ ฉันเกิดมาเพื่อเป็น primer โดยเฉพาะละเธอจ๋า อันนี้ก็คือจะต้องลงหลังกันแดด หรือลงก่อนที่เราจะลงรองพื้นหรือ corrector ต่างๆ นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เพราะอะไร เพราะน้องเกิดมาเพื่อเป็นไพรเมอร์โดยเฉพาะ ฉันมีหน้าที่ช่วยเหลือในการแต่งหน้าของเธอโดยเฉพาะค่ะ เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถแยกออกกันได้แล้วเนาะว่า แต่ละตัวใช้ตอนไหนแล้วจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดค่ะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเมย์จะมาใช้ให้ดูกันนะคะว่าเวลาใช้งาน 2 ตัวนี้ใช้กันยังไงบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ Vitamin Face base กันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าน้องเป็นไพรเมอร์และมอยเจอไรเซอร์ด้วยตอบถูกกันใช่ไหมฉะนั้นแล้วค่ะนี่คือหน้าที่เมย์ไปบำรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่ได้ทากันแดดนะ เพราะฉะนั้นเมย์จะมาใช้ Vitamin Face base เลยค่ะสำหรับวิธีการใช้ Vitamin Face base นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อครีมแบบ shea butter น้องจะมีความแน่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะตักผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนาะตัวเนื้อครีมขึ้นมา ปริมาณนึงไม่ต้องใช้เยอะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมย์จะเอามา warm ที่นิ้วมือก่อนค่ะ warm แค่ปลายนิ้วมือนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ปลายนิ้วมือในการลงเป็นหลัก และวิธีการลงค่ะก็คือลงไปให้ทั่วหน้าแบบนี้เลย เพราะว่าน้องเป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วย แล้วก็เป็นไพรเมอร์ด้วย ฉะนั้นแล้วลงให้ทั่วหน้าแบบนี้ได้เลย สังเกตอะไรไหมคะ ว่าหลังใช้เสร็จทันทีปุ๊บหน้ามีความเล่นแสงเล่นเงามากขึ้น หน้ามีความวาวมีความฉ่ำมากขึ้น แต่ไม่มันนะคะทุกคน trick อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปทากันแดดนะคะ เมย์ก็จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยหลังจากทาแล้วนวดเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะรอให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดใครรีบจริง ๆ รีบมากๆ ให้มีอุปกรณ์เสริมได้อย่างเช่น พัดลมแบบนี้เป็นต้น แล้วก็เป่าจ่อหน้าไปเลยค่ะ น้องจะได้ซึมเข้าสู่ผิว แล้วก็แห้งไวๆนั่นเอง เราจะได้ไปทากันแดดต่อได้นะคะ Vitamin Face base เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้เยอะเลยนะคะ ทุกคนใช้แค่ปริมาณพอดีให้ลงให้ได้ทั่วหน้าก็พอค่ะ ต่อมานะคะเราลง Vitamin Face base ไปแล้วที่เป็นไพรเมอร์แล้วก็มอยเจอไรเซอร์แล้วเรียบร้อย เราก็จะมาลงกันแดดกันค่ะ กันแดดที่เมย์จะใช้เนี่ยก็จะเป็นมิซูมิกันแดดเนี่ยเราต้องลงเยอะ มากๆ ปริมาณก็คือ 2 ข้อนิ้ว เป็นเรื่องปกตินะคะทำให้เคยชินนะคะทุกคนเพราะว่ากันแดดเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ต่อให้รองพื้นของเราจะมี SPF หรือแป้งของเราจะมี SPF ป้องกันแสงแดดได้ แต่ว่าตัวกันแดดจริงๆเนี่ยก็มีความสำคัญค่อนข้างมากทำให้หน้าเราเหี่ยวช้า แล้วก็ไม่ไวต่อแดดด้วยค่ะ ปริมาณกันแดดที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ใช่ต่อวันนะ จริงๆ มันเป็นปริมาณกันแดดของต่อ 2 ชั่วโมงที่ควรจะใช้ค่ะ แต่ว่าพอเราแต่งหน้าไปแล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครแบบมานั่งเติมกันแดดใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วระหว่างวันก็ใช้กันแดดเป็นแบบสเปรย์ที่ไว้ใช้กับหน้าเพิ่มเติมได้ค่ะ ในส่วนของกันแดดนะคะ เราก็ควรจะต้องรอให้น้องแห้งหรือเซตตัวเข้ากับผิวดีก่อนถึงจะค่อยไปลงลำดับถัดไปนะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้ามันก็จะเมือกหรือเป็นคราบได้ง่ายมากขึ้นค่ะ อันนี้คือหน้าที่กันแดดเนี่ยได้ทำการซึมเข้าสู่ผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะต่อไปคือการใช้งานไพรเมอร์ที่เกิดมาเพื่อเป็นไพรเมอร์โดยเฉพาะกันบ้างค่ะสำหรับในกรณีของ innisfree Blur Primer ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้งานคือให้เราบีบมาปริมาณไม่เยอะ ย้ำว่าไม่ต้องเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าน้องเขาเป็น blur primer ที่ช่วยอำพรางรูขุมขน รูขุมขนของเรามีตรงไหนบ้าง ใช้เฉพาะตรงนั้นก็พอค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหน้านะคะ ย้ำว่าไพรเมอร์ที่เป็นแบบเบลอไพรเมอร์แบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งหน้าไพรเมอร์ที่เกิดมาเพื่อเป็นไพรเมอร์เลยเนี่ย เวลาเพื่อนๆซื้อมาอย่าลืมดูด้วยนะคะว่าน้องเขาช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาด้านใดโดยเฉพาะ ถ้ามันเป็นปัญหาที่มีทั้งหน้าก็ทาทั้งหน้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหานั้นมีเฉพาะจุดใช้เฉพาะจุดก็พอค่ะ เมย์จะใช้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะเหมือนกันเลยเมย์ก็จะวนๆๆที่นิ้วมือของเมย์ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะลงตามแนวรูขุมขนค่ะทุกคน และแยกฝั่งนะ ซ้ายขวาแยกกันเลยจะไม่ถูวนกันนะคะ เมย์จะใช้การปาดไปตามแนวรูขุมขนนะคะ สังเกตเปล่าแบบนี้นั่นเอง หน้าแก้มของเราบริเวณที่เราใช้ไปเนี่ยก็จะดูเบลอมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนรูขุมขนเราเล็กลงเหลือถึงขั้นไม่มีรูขุมขนนั่นเองมันก็จะให้ผิวที่แบบดูสวยมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน แต่ทั้งนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแต่เคยเห็นเมย์แบบเอาไพรเมอร์ตัว blur primer เนี้ยลงที่หน้าเลยมันได้หรอ ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในกรณีที่เมย์สอนทุกคนในวันนี้คือให้บีบที่นิ้วมือแล้ววนๆก่อน เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนณวันนี้ค่ะ เป็นมือใหม่ 101 กันอยู่ถูกไหมมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราฝึกจากการใช้ในแบบที่ถูกต้องใช้ในปริมาณที่กำลังพอดี จะทำให้การแต่งหน้าต่อไปของเราเนี่ยง่ายมากขึ้น เกิดคราบน้อยลงนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาต่างๆ น้อยลงนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือบทเรียนแรกสำหรับมือใหม่ 101 นะคะ ที่เมย์ทำการสัญญาไว้ว่าตลอดทั้งปีนี้เราจะเน้นเมคอัพกันแบบจุกจุกกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้การแต่งหน้าตามขั้นตอนต่างๆนะคะ ที่อยากรู้ขั้นตอนไหนอีก อยากรู้ว่าการลงหรือการแต่งหน้า ส่วนอื่นเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าอยากให้เมย์ทำคลิปมือใหม่ 101 อะไรกันอีกบ้างค่ะ และเดี๋ยวเมย์จะอ่านแล้วก็มาตอบทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงจะเอามาทำในคลิปอื่นๆกันอีกแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ รู้สึกว่าโอ้ยคลิปนี้มันได้ประโยชน์เหลือเกิน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมย์จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน และเอาไปใช้ได้จริง ๆ นะคะ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า หลังจากดูคลิปนี้แล้วการแต่งหน้าของเพื่อนดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ